สวัสดีค่ะ พบกับก้องนะคะ คลิปนี้ก้องจะ พาชมต้นสาคูด่างค่ะ ต้นสาคูด่าง ต้นนี้นะคะ ก้องปลูกในกระถางนะคะ ก็ หลังจากเขา ได้มีดอกแล้วนะคะ ต้นเขาก็เริ่มที่จะ แก่แล้วค่ะ มีกิ่งก้านสาขาออกมาเยอะเลยนะคะ มีข้อกิ่งแบบนี้ค่ะ ออกมาเยอะแล้วก็ เลยทำให้ใบของเขาเนี่ยหนักแล้วก็ต้นก็มีล้มนะคะ วันนี้ก็จะมาตัดกิ่งของเขาออกค่ะ กิ่งที่เป็นข้อปล้องแบบนี้นะคะ แต่ว่าก้องจะไม่ตัดทิ้งนะคะ ก็คือจะเอากิ่งของเขาเนี่ยมาปักชำ ขยายต่อค่ะ กิ่งแบบนี้ สามารถเอาไปปักชำขยายต่อได้นะคะ เดี๋ยวก้องก็จะตัดกิ่งของเขาออกบ้างนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะ ต้นของเขาจะได้ไม่ล้ม นี่ค่ะ พอก้องตัดกิ่งของเขาออกมาแล้วนะคะ ก้องก็ต้องเอาข้อปล้องแบบนี้ค่ะ เอาไปปักชำ เขาก็จะออกรากตรงตรงข้อนี้นะคะ รากเขาจะออกตรงข้อตรงนี้ ก็เอาส่วนนี้ไปปักชำในดินค่ะ วิธีตัดก้องก็จะตัดกิ่งข้างล่างข้อออกนะคะ แล้วก็เหลือส่วนบนไว้ นิดหน่อย ตัดแบบนี้เลยค่ะ ตัดเฉียงๆ แล้วก็ตัด กิ่งข้างบนออก ก็ คลิปที่แล้วก้องได้ทำคลิป ปลูกต้นสาคูด่างจากเหง้านะคะ คลิปนี้ก้องก็จะมาปักชำโดยใช้ ข้อปล้องแบบนี้แหละค่ะ ก็จะทิ้งก็เสียดายนะคะ ก็เลย เอามาลองดูดีกว่า วัสดุที่ใช้ในการปักชำนะคะ ก็จะเป็นถุงอาหารแมว ตัดรูนะคะ ตัดถุงให้เป็นรูแล้วก็ รองด้วยฟางค่ะ เพื่อว่า เวลาก้องเอาถุงนี้ไปวางไว้ที่ปูนเนี่ย แล้วดินเขาจะได้ไม่ร้อน ส่วนดินที่ก้องเอามาปลูกนะคะ จะเป็นดินเก่าที่ก้องตากแดดไว้ประมาณหนึ่งอาทิตย์ แล้วก็ผสมด้วยปุ๋ยคอกหมักเพิ่มเติมเข้าไปค่ะ ใส่ดินแล้วก็รดน้ำให้ชุ่มก่อนนะคะ แล้วก็ปักชำ ลงไปแบบนี้เลยค่ะ รู้สึกว่าดินน้อยเกินไปก็เติมดิน วิธีปักชำของก้องก็จะ เอาแบบสะดวกนะคะ ที่ของที่บ้านก้องมีอะไรที่สามารถเอามาปักชำได้ ก้องก็ ประยุกต์เอามาปักปักชำค่ะ ก็คลุมดินด้วยฟางค่ะ เพื่อที่เวลาแดดส่อง ดินจะได้ไม่ร้อนเกินไป มาดูกันนะคะ นี่คือต้นที่ก้องตัดกิ่งออกไปแล้วนะคะ ในกระถางนี้ก็มีแตกใบเพิ่มออกมาค่ะ แตกใบอ่อนเพิ่ม แต่ก็ยังมีข้อปล้อง อยู่เหมือนกันก็เดี๋ยวอีกสักหน่อยเดี๋ยวก้องก็มาตัดกิ่งของเขาไปปักชำต่อ อันนี้ก็เริ่มที่จะเป็นดอกอีกแล้ว ก็ขยายได้เรื่อยๆนะคะ ส่วนนี้ก็คือที่เราที่ก้องได้ตัดปักชำไว้ค่ะ ก็มีแตกใบอ่อนขึ้นมานะคะ การแตกของเขาก็จะแตกต่างกันไปค่ะ อย่างถุงนี้ จะมีใบแทงขึ้นมาจากข้อที่อยู่ใต้ดิน ส่วนถุงนี้จะมีแตกยอดนะคะ แตกหน่อขึ้นมา จะมีแตกยอดขึ้นมาจากข้อที่อยู่ เอ่อ เหนือดิน เนี่ยค่ะ จะมีสอง สองหน่อ สองยอด ก็แล้วแต่ว่าแต่ละถุงจะแตกยอดยังไง ถุงนี้ โอ้ย เด็ดไม่ได้ ถุงนี้จะมีสองยอดนะคะ แตก เนี่ยค่ะ ถุงนี้จะมีสองยอดที่ แตกขึ้นมาจากข้อ ข้อปล้องของสาคูด่าง อีกถุงนึง ก็จะ ถุงนี้ก็จะมีใบแตกขึ้นมา กิ่ง กิ่งนี้ยังสีเขียวอยู่ ก้องก็ยังไม่ดึงออกดีกว่า รอให้เขาแตกยอดอีก กิ่งนี้จะมีใบแทงขึ้นมาจากใต้ดินนะคะ ที่ข้อใต้ ข้อที่ก้องปักชำใต้ดินส่วนคลิปนี้ก้องก็ขอนำเสนอการขยายต้นสาคูด้วยการตัดข้อปล้องของเขามาปักชำนะคะ ก้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้ค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ